เรียกว่าศึกษาอยู่ดีกว่า
อืม
ใช่ใช่ศึกษาอยู่
เป็นยังไงบ้าง
กระชุ่มกระชวยครับผมบอกได้เลยแต่แสดงออกมาไม่ได้ครับแม่เขาดุครับผม
รีเทิร์นหรือยังไงคะกับน้องนักศึกษา
เออ มันอย่าใช้คำว่า รีเทิร์น สิครับเรายังไม่เคยแบบว่าเปิดตัวว่าเป็นอะไรกันเลย
อ่า
ใช่ใช่
แล้วณตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้คือใกล้วาเลนไทน์แล้วครับผม
เออ
เราก็ไม่อยากกินข้าวคนเดียวนะครับเราไม่อยากเราเคยซื้อดอกไม้แล้วก็ถือไว้คนเดียวนะ
อ่า
ปีนี้เราก็อยากจะหาใครสักคนส่งดอกไม้ให้
อืมคือเราประกาศแล้วว่าไม่โสดแล้ว
เรียกว่าศึกษาอยู่ดีกว่า
อืม
ใช่ใช่ศึกษาอยู่
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวแม่เขาดุ
อืม
ใช่ครับผม
ผ่านด่านแม่ยังคะ
ยังเลยครับผม ยังเลยครับ
ได้เข้าไปเจอยังคะ
ยังครับผมยังก็บอกแล้วแค่คุยอยู่
เออ
พวกคุณอย่าเพิ่งตู้ข่าวสิ
เอออ่ะตอนนี้
โอ้ย
คุยกันมาเป็นยังไงบ้างกี่เดือนแล้วนะหลายเดือน
ก็คุยมาหลายเดือนมากแล้วนะประมาณ7 เดือนได้
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ7
ใช่ครับ
เดือนคนนี้
ก็ คุยกันวันละนิดนานๆเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆศึกษากันไปก็ยังไม่รู้อะไรมากมายนักเท่าไหร่ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างคะ
กระชุ่มกระชวยหัวใจยังไง
เออ
กระชุ่มกระชวยครับผมบอกได้เลยแต่แสดงออกมาไม่ได้ครับแม่เขาดุครับผม
เออ
ครับ
รักเด็กมันดียังไงคะ
ก็ทำให้เราได้แบบ ไปในสถานที่ที่เราไม่คิดจะไปเช่นแบบสถานที่ที่มีแต่เด็กๆไป
อ่า
กิจกรรมที่มีแต่เด็กๆชอบไปทำแบบช้อปปิ้งเราทำแต่งานเด็กๆอาจจะชอบช้อปปิ้งอาจจะชอบกินไอติมเราไม่ชอบเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ
อ่า
แลกเปลี่ยนไลฟ์สไตล์กันครับ
เอออ่ะแล้วเราเข้าไปในที่เด็กๆแล้วเป็นยังไงคะ
ก็มีแต่เด็กๆไงครับผมก็จะได้รู้สึกสดชื่นอีกครั้งหนึ่งเพราะ
เราต้องแอปเด็กไหมคะ
ไม่ต้องครับแค่พกความมั่นใจไปก็พอว่าเวลาเข้าไปจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแก่เท่านั้นน่ะใช่เคยไหมครับแบบมันจะมีเอายกตัวอย่างสมมติว่าเป็นร้านชิล
อ่า
ร้านกาแฟเก๋ๆอย่างเงี้ยพอเข้าไปเนี่ยจะมีแต่วัยรุ่นหมดเลยเราเข้าไปเหมือน พาลูกไปหรือเรามาผิดที่อ่ะเราเหมือนเป็นรุ่นพ่อซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ อ่ะตกลงเป็นแฟนหรือเป็นพ่อคะ
ก็เป็นยังครับยังเป็นคนคุย
อ๋อ
เออ
เป็นคนคุยเป็นพ่อไทก้า
อ่ะเกือบ เออเกือบหลงกลน่ะ
เราจะเรียกแฟนเมื่อไหร่พี่เพชรจ้า
เราก็พาลูกเราไปด้วยไง
อ่า
จะได้ดูแบบเนียนเนียนตาใช่ครับ
เอาคือไปด้วยกันเลยแพ็ค
ไปได้ครับไปได้ไปได้
เอาแต่เห็นบอกเขาสนิทสนิทอยู่แล้วเนี่ยสนิทกันอยู่แล้ว
ไทก้าชอบไหมคะ
ไม่ยังไม่ได้สนิทกับไทก้า
แต่เขาเข้าเขาคุยกันได้เข้ากันได้
ใช่แต่ว่าคุยกันได้
อืม
ใช่ครับ
วาเลนไทน์นี้จะเปิดตัวอย่างเต็มเป็นทางการไหมคะ
เป็นแฟนเลยไหมคะ
หมายถึงว่าจะเอาเต็มหน้าใช่ไหม
วาเลนไทน์นี้
เออหลายคนก็ลองไงเห็นเสี้ยวเห็นเสี้ยวอยู่นั่นแหละ
คือเขาเป็นคนที่ไม่อยาก
โดนจับจ้อง
คือ ใช่ไม่อยากมากลายเป็นบุคคลสาธารณะไปกับผมด้วย
อ่า
ใช่
อัน
ก็เลยต้องแบบว่าคล้ายๆของผมยังดีกว่าพี่ปีเตอร์นะพี่ปีเตอร์ติ๊กเกอร์ปิดหน้าไปทั้งหน้าเลย
เออ
ของผมยังให้แบบเห็นเสี้ยวๆได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า จริงๆเขาจริงเขาแต่เขาก็โอเคใช่ไหมคะการเปิดแค่นี้
ถ้าเฉียวๆไม่เห็นเต็มๆได้ ใช่ครับเดี๋ยวใช้ชีวิตลำบาก
อ่า
เราจะใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่พี่เพชรจ้า
โอ้ยต้องดูกันไปเรื่อยๆครับไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
อ่าฮะ แต่ระยะเวลาคือ7 เดือนนะพี่
แล้วแต่ฝั่งผู้หญิงก็แล้วกัน
ถ้าผู้หญิงพอเราพร้อม
ใช่แม่เขาดุไว้แล้ว
เออ
หรือต้องเข้าไปขอไหมล่ะ
ฮะ
เราเข้าไปขอไหม
ฝากเนื้อฝากตัวตั้งแต่คลิปนี้เลยแล้วกันครับ
เออ
<laughs>
เออเละ
คนนี้น่ารักยังไงถึงเอาชนะใจพี่เพชรจ้าเปิดใจอีกครั้งหนึ่ง
ไม่นะครับก็คือเรากำลังอยู่ในช่วงคุยกันอยู่แหละ เราก็ยังไม่รู้หรอกว่า ชอบตรงไหนอะไรมากอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราเคยถามเขาไหมคะว่าชอบตรงไหน ของเรา
นั่นสิ ไม่เคยถามเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาชอบพวกดาราเกาหลี
อืม
ส่วนเรามันสายเกาเหลาแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยว่ามาเป็นเราได้ยังไงมาคุยกับเราได้ยังไงใช่
อืมอ่าถามเรื่องที่อดีตภรรยาเขาตอนนี้ก็มีคนคุยใหม่แล้ว
อืม
ครับ
พี่เพชรจ้าพอจะทราบไหมคะ
อ้าวเขาบอกแล้วเหรอเขามีคนคุยใหม่คุณอย่ามาหลอกถามผมในผมปล่อยไก่นะ
บอกแล้วบอกแล้ว
เฮ้ยผมไม่รู้เรื่องเลยผมไม่รู้ไม่ได้ตามข่าวเลย
อืม
เรามีแซวเขาไหมคะว่าเขามีแฟนใหม่อะไรยังไง
ไม่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ตามข่าวน้องเขาเลยว่าเขามีคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มีคุยก็ไม่แปลกนี่นา
อืม
อืม
เออ
ใช่โสดมาตั้งนานแล้ว
อืมอืม
อืม
ก็ว่าต่างคนต่าง move on กันเต็มที่มีแฟนใหม่กันทั้งคู่
ใช่ใช่ใช่ต่างคนก็ต่างแบบอยากทำอะไรก็ทำเถอะ
อืม
ใช่อะไรมีความสุขก็ทำไป
อย่างเรื่องของเราเรามีปรึกษากับเขาบ้างไหม
<laughs> ไม่มีครับไม่มีมีแต่แชร์เฉยๆ
ไม่คุยเลย อ่า
อืม
เฮ้ยวันโน้นวันนี้ไปโน่นไปนี่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยอะไรดีก็ แบ่งปันกันไปใช่แบบเขาชอบแบบไปกินข้าวตรงนู้นตรงนี้เฮ้ยร้านนี้พี่ไปมาดีนะเขาไปร้านนู้นก็ แชร์ผมมาว่าไปตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเขามีแซวเราไหมคะเรื่องของสาวเรื่องของนักศึกษาสาวคนนี้
ไม่มีเขาชินแล้วเขา เอื่อมละอาแล้ว
อืม
ใช่
ทำไมอะเขาเอื้อมทำไมอะ
อ้าวก็แบบเดี๋ยวคราวโน้นก็ แนะนำคนนี้ก็ถัดมาเป็นคนนี้เป็นคนนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าแนะนำหลายคน
ใช่อ้าวโอ้โหผ่านมา2 ปีแล้วผมอยู่คนเดียวมาตลอดเลยนะ
เอ อ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้มีคนเดียวแล้วเนาะ
ครับคุยทีละคนครับใช่ครับ
อ่าอ่า
อ่าโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้ครับ